Good afternoon Bangkok สวัสดีทุกคนตอนบ่ายนะคะ จากดาวอังคาร คุณหมอคุณหมอ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ <laughs> คุณหมอ คุณหมอคะ เราจะฉีดยาให้คนป่วยตายไปเลยหรือว่าฉีดให้พอกระเทินพอกำกาให้แบบยังซีบอยซีบายได้อยู่คะ <laughs> กลับมาแล้วบ่อีเฒ่าฮะหอบตับควายมาให้ผัวบังเกิดเกล้ามึงสแตกแล้วบ่เฮ้ยสแม่นชีวิตมึงเป็นแต่อิจฉาคักเนาะป๊าดส้นตึกมึงอั่นแหมผู้ใดเข้าฝันให้มึงซื้อมาใส่อีควายเฮ้ยคันกูสิว่านห้าสิบหกสิบปีใส่กูก็ย้านนั่นแม่ย่าเลาเลาเครียด <laughs> เลาบ่ใส่บ่มีไผใส่ดอกอีควายกูเว้าผิดเด้อกูขอแก้ข่าว ผู้ใดเข้าฝันให้มึงใส่แต่งโตจั่งซั้นเฮ้ยอีผากเอ้ยจักอันใดดากอันใดนมจักอันใดอั่นก้นจักอันใดหีจักอันใดแตดอีควายเอ้ยจักอันใดหน้าคือกันไปเบิด อันคือส้นตีน คือส้นตีนอันแตกเขิบเขานี่ คือสิมั่นใจคักเนาะอีควายเอ้ยอีผีบ้าหอบฟางอีต่างดาวกูด่าแต่มึงนะอีขี้ทุกข์อีผู้ร้ายหลวงฮะอีสะทุน ไปไสก็หอบอุยุอะยะซะแม่นสูเนาะซะแม่นสูเป็นตาอายเนาะกูบ่ไปนำเด้อหอบถุงก๊อบแก๊บมึงอีมาดามใหญ่สมัยแต่กี้คือว่าบ่อึดบ่อยากประสานปัญญามึงสิซื้อกระเป๋าเดินทางมึงคือบ่มีปัญญาอีควายจงไว้ท่าซื้อตับให้ผัวมึงซะแตกหั้นเนาะฮะบักเงาะป่านั่น เฮ้ยมันก็ยิ้มเย้ยๆมันก็ท่ามึงล่ะเนาะมันคล้องอั่นมันท่าซะแตกตับเนาะมันรู้อยู่เนาะว่ามึงไปเอาตับมาให้มันซะแตกอย่ามาหาตอแหลตั๋วคนเถาะว่าซื่อๆอยู่อั่นเลาะด่านนั่นบ่ต้องมาตอแหลดอกผู้ใดเขาก็รู้ตับควายอยู่บ้านมึงอะมันก็ถูกไงแหมอีสันดานมึงสิมาตั๋วไผเอาอันห้ามอันชีวิตมึงซะแม่นเป็นตาอิจฉาคักเนาะวาสนาหีมึงดีคักเนาะอีควายเอ้ยตากแดดอันหน้าดำหน้าแลไปหอบตับควายมาให้ผัวกินซะแตกเฮ้ยสิเบิ่งดูถูกคนที่เขาอั่นอยู่เมืองนอกว่าซั่นกูบ่ได้เป็นขี้ข้าม้าใช้ไผเด้อกูเป็นนายตัวเองนะอีสันดานกูมีอิสระอิสริอิสระภาพอิสระเสรีในการที่สิคิดสิไปไสมาไสสิตัดสินใจหยังขึ้นอยู่กับกู บ่ได้ ชีวิตกูบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นคือมึงเด้ออีควาย ชีวิตกูบ่ได้ขึ้น บ่ได้แขวนเส้นด้ายกับผู้ใดทั้งสิ้น กูอยากเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ด กู กูมีสิทธิ์ในการตัดสินใจด้วยตัวกูเอง กูบ่คือมึงอีควาย คนที่มึงดูถูกเขานั่น กูไปเบิ่งท่องโลกมาเห็นเบิดมาเบิดแล้ว อีสันดานโลกกว้าง มึงนั่นมุดหัวอยู่แต่ในสุสานอยู่ในเต้าหู้นั่น มึงอย่ามาเอาบรรทัดฐานของมึงไปหาดูถูกคนอื่นอีควาย ฮะ บาดนี้บักผัวมึงหั่น ตับกับปากนั่นมัน อันมันสีใดตับมันสีใดปาก กูว่ามันแหล่เอ็นเอ็นนั่น ขึ้นอันนออันนั่นแม่มึงนี่อีควาย สแตกกันสั่นใส่บัดน่ะ บักปอบมันเฒ่านั่น บักกระสือนั่น บักกะหังนั่น เฮ้ย อีสาดหมา อย่าฟ้าวตายเด้อ กลับมาแล้วก็มาสแตกพลังใบ สแตกน้ำท่อมหลายๆ แล้วก็ขึ้น อีบ้าหมู อีไบโพลา เฮ้ย อีร้อยวันพันเหตุการณ์ อีอุยุอียะ อีเฒ่า อีผู้ฮ้าย เฮ้ย แล้วเบิ่งตีผู้นั้นผู้นี้ขี้ไคคอมึงทันหลอนอีควายเอ้ย อัน กูสิฝากขอบคุณพ่อใหญ่อันที่ลัดคิวมึงเด้อ เจ้าเฮ็ดดีมาก สู สูนั่นสะกดคำว่าสกุลรุ่นชาติออกอยู่บ่ มึงรู้จัก สำหรับมึงนั่น ต้องใช้คำว่าสถุน สถุนรุ่นชาติ เป็นก้าวไปเว้าให้เขาเจ้า โอ้ย อีควายเอ้ย มึงอั่น เพิ่นก็สิบ่ถูกทาสมึงหรอก กูว่าเพิ่นค่อยลัดคิวมึง <laughs> อุ๊ย คันเป็นผู้สาวสวยๆงามๆนี่ คือกูนี่ กูบ่ได้ว่าย้องกูดอกว่า เพิ่นก็สิว่า อ้า ผู้สาวไปซื้อก่อนเลย สำหรับมึงกูว่าเพิ่นบ่ถูกทาส อีควายผู้ร้ายเลย ผู้ร้ายคัก